สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาทำเค้กหน้านิ่มกันนะคะ ในภาชนะนี่เป็นสูตรของเค้กหน้านิ่มนะคะ แป้งสามร้อยยี่สิบกรัมนะคะผง วานิลาผงสองช้อนชา เบกกิ้งโซดาสองช้อนชา แล้วก็มีเกลือเกลือแกงนะคะหนึ่งช้อนชา น้ำตาลสี่ร้อยกรัมนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่แปดฟองนะคะ น้ำมันสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ นมสดหมักมะนาว นมสดร้อยมิลลิลิตรใส่มะนาวประมาณสองช้อนชานะคะ หมักไว้เป็นนมเปรี้ยวนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า น้ำเปล่าสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เอาถ้วยตวงที่ทำนมเปรี้ยวนะคะ ใส่น้ำเปล่าไป นะคะ แล้วก็จะคนให้เข้ากันนะคะ คนอย่างนี้เลยนะคะ คนไปทางเดียวกันนะคะ เพื่อนๆใครอยากทำเค้กหน้านิ่มนะ ทำตามได้เลยนะคะ สูตรเค้กหน้านิ่มอร่อยนะคะ คนให้แป้งเข้ากันดีผสมผสมทั้งหมดนะ ไม่ให้แป้งเป็นเม็ดเป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่ขาวที่เราไปตีเมอแรงไว้นะคะ ไม่ใช่ไข่แปดฟองนะคะ แยกไข่ขาวไข่แดงนะคะ เค้กชิฟฟ่อนก็คือการแยกไข่ขาวไข่แดงนั่นเองนะคะ ก็จะเอาไข่ขาวมาผสมนะคะ ที่เราตีไว้แล้ว ไข่ขาวตีตั้งยอดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ทยอยใส่ประมาณสามรอบนะคะ ต่อ หม้อ ถ้าใส่ทีเดียวเค้กเขาก็จะยุบไม่ค่อยขึ้นดีเท่าไหร่เนาะ เคยทดลองทำดูแล้วนะคะ ใส่รอบเดียวหมดเนี่ยเค้กเขาจะ ค่อนข้างจะเตี้ย หม้อหนึ่งเราแบ่งใส่ สามครั้งก็ได้ ชอบชอบ หมุนไปทางเดียวกันนะคะเพื่อนๆ เวลาผสมเค้กชิฟฟ่อนนะคะ หมดหม้อเลยนะคะหม้อหมดแล้วนะคะ ตีไข่ขาวใส่หม้อ ไข่ขาวแปดฟองนะคะ น้ำตาลทรายสองร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ cream of tartar หนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าไม่มี cream of tartar ก็ใช้น้ำมะนาวนะคะหนึ่งช้อนชาใช้แทนกันได้นะ บางพื้นที่อาจจะหาซื้อยาก ตีไข่ขาวก็คือตีเบอร์หนึ่งก่อนนะคะ พอเป็นฟองอากาศหยาบๆแล้วก็ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ แล้วค่อยทยอยใส่น้ำตาลนะคะ ตีเบอร์ต่ำก่อนแล้วก็ใส่น้ำตาลหมด แล้วก็ใช้เบอร์สูงสุด speed สูงสุดนะ ตีประมาณสองนาทีนะคะ แล้วค่อยตัดฟองอากาศหนึ่งนาทีด้วยเบอร์ต่ำนะคะ จากนั้น ตัดฟองอากาศเสร็จก็ปิดเครื่องเลย แล้วก็นำมาผสมในส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ ไม่ทำเป็นคัพเค้กก็ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ทำเป็นเค้กปอนด์เค้กวันเกิดก็ได้นะคะ คัพเค้กขายง่ายนะคะ ให้เด็กๆ เด็กๆก็ชอบทานกันเนาะ วัยรุ่นก็ชอบ เราใช้พายนะคะ เล็กเนื้อชิฟฟ่อนถ้าเป็นคัพเค้กจะอบเตาบนนะคะ ถ้าใส่ปอนด์เค้กวันเกิดจะอบเตาล่างนะคะ ห้ามเปิดเตาบ่อยๆขณะอบเค้กนะคะ ใครทำเค้ก ถ้าเปิดเตาบ่อยนะ เค้กจะยุบหมดเลยนะคะ เพื่อนๆห้ามเปิดบ่อยๆ ส่องดูได้นะ อบนานประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ หรือแล้วแต่เตาบ้านใครบ้านมันเนาะ สังเกตเอาเองนะคะ เพื่อนๆว่าสุกหรือยัง โดยถ้าเป็นพิมพ์ปอนใช้ไม้แหลมจิ้มดูนะ ถ้าเรา เอาไม้แหลมจิ้มดูแล้วแตะปลายไม้แหลมไม่แฉะก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปใส่พิมพ์เข้าเตาอบนะคะ